สวัสดีครับ เพื่อนครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ ข่าวด่วนครับ ข่าวด่วนตะกี้นี่เองฮะ พลาดไม่ได้ เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆ ไม่ได้ตามข่าวนะ แถลงข่าวด่วน <coughs> ตะกี้นี่เอง ของสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ แถลงข่าวด่วนนะ เรื่อง คุณทักษิณชินวัตรครับ อดีตนายกรัฐมนตรีนะ ตอนนี้ก็โดนควบคุมอยู่ ที่ โรงพยาบาลตำรวจใช่ไหม ที่ว่าพักรักษาตัว ที่ชั้น 14 อ่ะ ที่คนก็ออกมา สงสัยมาก เฮ้ย อยู่ชั้น 14 จริงหรือเปล่าวะ หรือว่าไปนอนตีพุงที่บ้านแล้ว นู่นนี่นั่นก็อย่างที่บอกฮะ คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อนะ คนรักท่านก็มาก ท่านทักษิณ ผมก็รักท่านนะ เพราะว่า 30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ย นโยบายของท่านนี่ผมก็ใช้อยู่ทุกวันเนี่ย ผมก็รักท่านนะ ท่านทักษิณเนี่ยนะครับ ไอ้ส่วนเรื่องอื่นๆนี่ก็อีกเรื่องนึงมันต้องแยกแยะนะ ความดีกับความไม่ดีนะ ก็ตอนนี้สำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยเขาแถลงข่าวด่วนมากนะครับ ตามขั้นตอนรูปแบบ ทางกฎหมายนะ เรื่อง อดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณชินวัตรเนี่ย ความคืบหน้าที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหา 112 นะ ให้อายัดตัวเพราะว่ารู้สึกว่า อีกไม่นานเนี่ย ทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็จะ <coughs> พักโทษ คุณทักษิณแล้วเพราะว่าอยู่ในกรอบเวลาที่ว่าเขากำหนดไง ติด โดนกักขังอยู่ ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยก็มีสิทธิ์พักโทษตามกฎหมายกรอบกฎหมายนะอันนี้กฎหมายตัวนี้เนี่ยมันทำมาตั้งแต่สมัย รัฐบาลคุณประยุทธ์ นะครับ อันนี้ผมไปดูมาแล้ว มันไม่ใช่ว่าพอรัฐบาลอันนี้มาเพื่อไทยมาแล้วจะมาทำให้มันเอื้อประโยชน์กับคุณทักษิณไม่ใช่นะ กฎหมายตัวเนี้ยตัวที่ว่าพักโทษเนี่ยนะครับ มันมีมาตั้งแต่สมัยคุณประยุทธ์แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลากล่าวหาใครเนี่ยก็อย่ากล่าวหามั่วๆนะฮะ มันไม่ใช่เฉพาะคุณทักษิณ ที่จะได้พักโทษ มันก็เป็นพันๆคนน่ะนะฮะที่เจ็บป่วยนู่นนี่นั่นมีอายุ 70 ปีขึ้นไปถือไม้เท้านอนติดเตียงอะไรเงี้ยนะเขาก็มีสิทธิ์พักโทษนะฮะ แล้วจะเล่าให้ฟังไอ้เรื่องมันดังเพราะว่าคุณทักษิณไง เพราะชื่อทักษิณไงมันก็เลยดังไงเนี่ยตอนนี้ความคืบหน้าของ การถูกอายัดตัวเนี่ยจริงๆครับเรื่องนี้เนี่ย คุณทักษิณเนี่ยถูกกล่าวหาคดี 112 เนี่ย เมื่อปี 2558 ปี 58 นะฮะ คุณทักษิณเขาไปโพสต์อะไรไม่รู้อยู่ในคอมพิวเตอร์นะ อยู่ที่กรุงโซลประเทศเกาหลี ความผิดนอกราชอาณาจักรแกอาจจะโพสต์ เฉียวเฉียวอะไรเรื่องสถาบันอะไรประมาณเนี้ยก็เลยมีคนไปฟ้อง ว่าคุณทักษิณเนี่ย หมิ่นสถาบัน ผิดมาตรา112อะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วก็ศาล สมัยนั้นนะวันที่19 กันยายน 2559 เหตุเกิดเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2558 นะ แต่ว่าอัยการสูงสุดเนี่ยได้ตรวจสำนวนที่ว่าเขาฟ้อง เขาแจ้งความนะก็มาดูสำนวนเฮ้ยมันหมิ่นจริงมาว่านู่นนี่นั่นปุ๊บ วันที่ 19 กันยายน 2559 เนี่ย ศาลก็เลย อัยการสูงสุดก็เลย ลงบันทึกว่าควร เห็นสมควรสั่งฟ้องนะครับ ในข้อหา 112 สมควรสั่งฟ้องนะฮะ คำว่าสมควรเนี่ยยังไม่ได้ฟ้องนะคือว่าเห็นควรเฉยแล้วก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานนู่นนี่นั่นแล้วก็คุณทักษิณเขาก็หนี เขาก็ไม่หนีหรอกแต่เขาอยู่เมืองนอกเขาไม่ได้อยู่เมืองไทยไงนะครับแล้วก็โดนออกหมายจับอายุความตัวนี้เนี่ยมัน15 ปีนะ15 ปีข้อหา112เนี่ย จะหมดอายุความอีกทีหนึ่งก็ 2573 นี่ผมไปขุดมาให้เลยข้อมูลเป๊ะ73แล้วตอนนี้เนี่ย คุณทักษิณก็กลับมาประเทศไทยมารับโทษนะฮะ รับโทษคดีนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี่ยแล้วก็ได้รับโทษก็ตอนนี้ก็ อยู่ในระหว่าง รักษาตัวที่ท่านป่วยนะอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14นะ เขาไปแจ้งแล้วไปแจ้งอายัดตัวแล้วนะฮะเรียบร้อยโรงเรียนประเทศกูมี ไปแจ้งอายัดตัวเรียบร้อยแล้วสมมติว่า คุณทักษิณเขาถูกพักโทษนะ ทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยเรือนจำก็ต้องแจ้งเจ้าพนักงานสอบสวน ว่าเอ้ยพักโทษแล้วเว้ยพนักงานสอบสวนก็ต้องมารับตัวคุณทักษิณไปนะฮะ ไปดำเนินคดี112ต่อไป จะไปขังไว้ ฝากขังไว้ หรือว่าจะให้ประกันตัว ตามกฎหมายก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ยังไม่ถึงนะเราก็ต้องรอดูนะฮะ แล้วก็ต้องรอตอนนี้เนี่ยอัยการเขาก็แถลงบอกว่าตอนนี้ก็ต้องรอว่า ทางอัยการสูงสุดเนี่ย กำลังพิจารณาหลักฐานอยู่ หลักฐานต่างๆที่เขาฟ้องมาเนี่ย ว่ามันผิดจริงหรือเปล่าอาจจะเรียกพยานเพิ่มเติม ก็ต้องใช้เวลาหน่อยหรือว่าอาจจะไม่ต้องเรียก แล้วก็เอกสารครบแล้ว สั่งฟ้องเลยก็ฟ้องเลยหรือว่าเอ้ย มันไม่ชัดนี่หว่าจะยกฟ้องก็ยกฟ้องเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะมีอยู่3 ไอเทม 1 สั่งสอบเพิ่มเติม 2ยืนยันคำสั่งเดิมคือสั่งฟ้อง 3ยกฟ้องไม่ฟ้องแล้วมันมั่วคดีนี้ประมาณนั้น ก็ต้องรอดูฮะเพราะว่าตอนนี้สำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ย เขาก็ไม่สบายใจเพราะว่าโดนด่าเละเขาก็ด่าไอ้เหี้ยมึงนักโทษเทวดาหนูนี่นั่นทำไม คนอื่นติดคุกมึงไม่ติดคุกนอนตีพุงอยู่ชั้น14แล้วไม่รู้อยู่จริงหรือเปล่าก็บาบาบาต่างคนต่างพูดผมบอกแล้วว่า คนรักเยอะ คนเกลียดแยะประมาณนั้นนะก็ว่ากันไปแล้วกันเพราะว่า ก็ต้องดูว่า เขาจะทำอะไรต่อไปนะก็ต้องรอดูเวลาเพราะว่าเขาบอกว่า ตอนนี้สำนักงานอัยการสูงสุดกำลังเร่งตรวจสอบพยานหลักฐานอยู่ แต่ไม่มีกรอบเวลา ไม่มีกรอบเวลานะว่าจะเร็วหรือจะช้า ก็แล้วแต่หลักฐาน อาจจะเร็ว หรือจะช้าก็แล้วแต่พยานหลักฐานก็รอดูแล้วกันผมก็เก็บมาเล่าเพราะว่า อันนี้ ข่าว ร้อนๆเลย หมาดๆเลยสรุปแล้วคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ที่คุณสนธิลิ้มทองกุลเคยพูดว่า เป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีที่สุด ในประเทศไทย ตั้งแต่มีประเทศไทยเกิดขึ้นมานี้คุณทักษิณดีที่สุดคุณ สนธิลิ้มเคยพูดเคยอวยไว้ตอนที่จูบปากกันอยู่เคยอวยไว้ <laughs> มีหลักฐาน <laughs> ตอนนี้ก็สรุปว่าคุณทักษิณเนี่ยโดนคดี112นะครับ โดนแน่นอนแต่ว่าเขาจะ <coughs> เอาไงต่อ จะอายัดตัวเลย ถ้าโดนพักโทษปุ๊บก็มาอายัดตัวไปขังไว้หรือว่าจะให้ประกันตัวมาสู้คดีก็ว่าไปเพราะว่าตอนนี้คุณทักษิณเขาก็ ยื่น เอกสารขอความเป็นธรรม ขอความเป็นธรรมไปแล้วต่ออัยการสูงสุดว่าเอ้ยมันไม่เป็นธรรมผมโดนกลั่นแกล้งอะไรประมาณนี้ เพราะว่าคุณทักษิณเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้หมิ่นเจ้านะครับตั้งแต่นู้นตั้งแต่ปี58นะเพื่อนที่เกาหลีอ่ะ ไปหมิ่นยังไงไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าก็บอกแล้ว บ้านเราเมืองเราเนี่ยมันระบบกล่าวหาผมพูดจนปากฉี่แล้ว ใครฟ้องก่อนก็ได้เปรียบได้เป็นโจทก์ คนที่โดนฟ้องก็เป็นจำเลยทันทีถามผมเนี่ยผมโดนไปแล้วเป็นสิบสิบปี เป็นจำเลยสังคมอ่ะกว่าจะสู้คดีกว่าจะอะไรจบแม่งโอ้ขึ้นลงขึ้นศาลแม่ง เสียค่ารถค่าราค่านู่นค่านี่โอ้โหเสียสุขภาพจิตเสียชื่อเสียเสียงอีก นี่แหละประเทศไทยฮะมันต้องปฏิรูปครับ เรื่องกฎหมายต้องปฏิรูปว่า ทำให้มันดีขึ้นนะ แล้วมันต้องมีระบบลูกขุน ไม่ใช่ว่าใครจะฟ้องใครใครจะ <coughs> แจ้งความใครก็ได้ ถ้ามีระบบลูกขุนเหมือนเมืองนอกเนี่ยเขาต้องมาเช็คแล้วเฮ้ยสมควรสั่งฟ้องหรือเปล่าสมควรรับเป็นคดีหรือเปล่า อันนี้ประเทศไทยอ่ะเป็นระบบกล่าวหาล้วนๆเลย ใครแจ้งความปุ๊บกูเป็นโจทก์ละมึงเป็นจำเลยกูฟ้องมึง โดยเฉพาะคดี112นี่เต็มไปหมดนะเต็มเรือนจำมานักโทษนะโดนแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยโดนเป็นนักโทษเนี่ยทั้งที่ศาลยังไม่ตัดสินเลยว่าผิดไม่ผิดก็ติดคุกไว้ก่อน ไม่ให้ประกันตัวด้วยนะพูดบ่อยแล้วขี้เกียจพูดเหมือนพายเรือในอ่าง ออกบ้านใส่มัดเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับมโนกนักเล่าข่าวครับสวัสดีครับ บุญรักษาคนคิดดีทำดีครับ ประเทศกูมี